การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานประจำปีงบประมาณ 2566 สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายพยับ สุวรรณนิตย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวคลอง ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่มุ่งการเรียนรู้ในแต่ละระดับดังนี้ ระดับปฐมวัย การจัดการศึกษาแบบไฮสโคป ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โดยใช้กระบวนการแก้ปัญหาอ่านออกเขียนได้ ยกระดับการสอนภาษาไทย ในระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญในวิชาภาษาไทย มุ่งส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน โดยมุ่งการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ด้วยระบบ Brain Cloud LMS ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การจัดการเรียนการสอน Coding และการสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยในรอบการประเมินสามารถบริหารวิชาการในการวางแผนพัฒนามาตรฐานได้สูงกว่าระดับคาดหวัง ดังนี้ การจัดทำและพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหัวคลอง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้จัดปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดนราธิวาส แบบอิงสมรรถนะ พุทธศักราช 2565 ของโรงเรียนบ้านหัวคลอง โดยในรอบการประเมิน สามารถจัดทำและพัฒนาหลักสูตรได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ ดังนี้ การพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก การใช้โครงงานเป็นฐานการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยในรอบการประเมิน สามารถพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยตรง ตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีได้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินการใช้สื่อและนวัตกรรม มีการรายงานผล และการนำผลไปปรับปรุงกระบวนการทำงาน โดยในรอบการประเมินสามารถส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ การนิเทศกำกับติดตาม การประเมินผลการจัดการศึกษาของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายใน รวมทั้งเป็นผู้นำ PLC เพื่อการประเมิน พัฒนาหลักสูตร และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาในการนิเทศภายในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในรอบการประเมินมีการดำเนินงานนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลด้วยกระบวนการ PLC ที่สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา เช่น การอ่านออกเขียนได้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การพัฒนาทักษะอาชีพตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนกลุ่มสนใจระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การบริหารสถานศึกษาโดยส่งเสริมการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Coding การบริหารสถานศึกษาโดยการส่งเสริมการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Coding ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยในรอบการประเมินได้ดำเนินการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษาได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยโรงเรียนบ้านหัวคลอง ได้บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ออกแบบโครงการ กิจกรรมการพัฒนา การวางแผนการใช้งบประมาณ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ตามหลักธรรมาภิบาล ในรอบการประเมินการบริหารจัดการสถานศึกษาได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง การบริหารกิจการนักเรียน การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาการบริหารกิจการนักเรียนในโครงการต่างๆ เช่น กิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนคุณธรรม ห้องเรียนสีขาว กิจกรรมส่งเสริมวินัยและความรับผิดชอบ การส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพ ผลสำเร็จด้านการบริหาร ได้รับเชิญจากสำนักบริหารพื้นที่นวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมเสวนาถ่ายทอดเรื่องความสำเร็จการสร้างสมรรถนะด้านอาชีพ โดยด้านผู้เรียน โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส ให้เป็นตัวแทนเพียงโรงเรียนเดียวในการสาธิตการดำเนินงาน การสร้างบริษัทสร้างการดี โรงเรียนบ้านหัวคลอง ในการต้อนรับนายกรัฐมนตรี และคณะ จากการตรวจราชการพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ในรอบการประเมินได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อสร้างสุขภาวะในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหัวคลองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนได้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทำให้ได้รับรางวัล เหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย โอเบกอวอร์ด ในรอบการประเมินได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อสร้างสุขภาวะได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ ดังนี้ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหัวคลองได้นำนวัตกรรม 4PCR โมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ มาใช้เป็นกรอบในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาด้วยการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยในรอบการประเมิน การบริหารการเปลี่ยนแปลง ได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ริเริ่มและพัฒนา สร้างเครือข่ายการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม จนก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพัน และข้อตกลงใจร่วมกันในการบริหารโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมาย ในรอบการประเมิน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมครูผู้สอนให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น และพัฒนาวิทยาฐานะของตนเองให้สูงขึ้น ทั้งการจัดอบรมครูผู้สอนในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะในระบบ DPA การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการส่งครูไปอบรมเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน ในรอบการประเมินด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ดังนี้ ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายการบริหารสถานศึกษา 1. การอ่านออกเขียนได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 60 ของกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหา โรงเรียนบ้านหัวคลองจึงส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความสามารถในด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางโรงเรียนบ้านหัวคลองจึงได้ดำเนินการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้เครื่องมือและสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนตามขีดความสามารถที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละห้องเรียน โดยขั้นตอนในการดำเนินการได้แก่ 1. วางแผนการดำเนินงานโครงการการอ่านออกเขียนได้ร่วมกับครูผู้สอนและครูผู้รับผิดชอบโครงการ ดำเนินงานโดยครูประจำชั้นเป็นผู้คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยจำแนกเป็นกลุ่มๆ ได้แก่ 1. กลุ่มเก่ง 2. กลุ่มปานกลาง และกลุ่ม 3 ซึ่งเป็นกลุ่มอ่อนที่อ่านเขียนไม่ได้ ครูได้ดำเนินการสอนตามหลักสูตรของสถานศึกษาในรายวิชาภาษาไทย 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ครูดำเนินกิจกรรม ซ่อมเสริม อ่านออกเขียนได้ ในคาบสุดท้ายของทุกๆวัน โดยมีกิจกรรมดังนี้ ฝึกอ่านและเขียนตามคำบอก ฝึกแต่งประโยค ฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐาน โดยใช้นวัตกรรมใบกิจกรรมและบัตรคำ วัดและประเมินผลผู้เรียนเป็นระยะระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ปลายภาคเรียนที่ 1 และระยะที่ 2 คือปลายภาคเรียนที่ 2 ผลการดำเนินกิจกรรม พบว่า การจัดกิจกรรมโครงการอ่านเขียนในปีการศึกษา 2565 นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวคลอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการอ่านออกเขียนได้เพิ่มสูงขึ้น โดยนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มอ่อน มีจำนวนลดลง 37 คน จาก 48 คน คิดเป็นร้อยละ 64.58 เป็นไปตามการบันทึกข้อตกลงในประเด็นท้าทายกับต้นสังกัด และยังคงมีนักเรียน 17 คนที่มีปัญหาในการอ่านออกเขียนได้ จากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 118 คน ทางโรงเรียนบ้านหัวคลองได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมแบบฝึกการอ่าน การเขียนตามคำบอก เรียนรู้คำพื้นฐาน และส่งต่อผู้เรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านการอ่านออกเขียนได้ ให้กับครูประจำชั้นในปีการศึกษาถัดไป การพัฒนาทักษะอาชีพตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนกลุ่มสนใจ ร้อยละ 85 ที่เรียนในรายวิชาชุมนุมส่งเสริมอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนตามความถนัดและสนใจ การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหัวคลอง ที่มุ่งให้ชุมชนและท้องถิ่น และทุกภาคส่วนของสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และการส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด หวงแหนทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชน และนำภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน มาสู่ห้องเรียน สภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านหัวคลอง ผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนน้อย นักเรียนส่วนใหญ่จึงมีฐานะยากจนและเป็นสังคมชนบท และได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ด้านอาชีพติดตัวไปเมื่อจบการศึกษา และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตต่อไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. สำรวจความต้องการและความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน ด้านทักษะอาชีพ 2. วางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สำรวจแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านที่มีอยู่ในชุมชน 3. การจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มุ่งสู่การปฏิบัติ 5. การประเมินผลการเรียนรู้และการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนบ้านหัวคลอง ที่เรียนในรายวิชาชุมนุมส่งเสริมอาชีพจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ที่เรียนในรายวิชานี้เป็นไปตามการบันทึกข้อตกลงประเด็นท้าทายกับต้นสังกัด นักเรียนมีทักษะอาชีพก่อให้เกิดรายได้ บนฐานทุนชุมชนของโรงเรียน เช่น การจัดทำแซนด์วิชปลากุเลา การผลิตอักษรจากปูนซีเมนต์ ไตปลาแห้ง น้ำพริกปลากุเลา การขายสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทาง Facebook Live ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 3. การบริหารสถานศึกษาโดยการส่งเสริมการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Coding ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ 5 ขั้นตอน โรงเรียนบ้านหัวคลองได้นำผลการทดสอบระดับชาติ มาวิเคราะห์ประเด็นปัญหาในรายวิชาที่จัดสอบ พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหัวคลอง ยังขาดทักษะในกระบวนการคิดแก้ปัญหา และสอดคล้องกับผลการทดสอบ NT ในประเด็นที่ผู้เรียนต้องวิเคราะห์ประเด็นปัญหาการอ่านที่ยังมีผลสัมฤทธิ์ที่ต่ำ การแก้ปัญหาทักษะที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาต่อยอดความรู้ และการสร้างสรรค์องค์ความรู้ต่อไป โรงเรียนบ้านหัวคลองเห็นถึงความสำคัญ และเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของการจัดการศึกษา ที่ครูจะต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่จะต้องพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบกิจกรรม Active Learning ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านหัวคลอง ได้นำร่องการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหา โดยการนำกระบวนการสอนแบบ coding ที่ประกอบด้วย 5 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การระบุปัญหาของงานและศึกษาการแก้ไขปัญหา 2. การคิดออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหา 3. การเรียนรู้เพื่อปฏิบัติ 4. การลงมือทำ Learning by Doing 5. สร้างสรรค์ผลงาน ทำให้นักเรียนในรายวิชาเทคโนโลยี และรายวิชาวิทยาการคำนวณ ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียนเป็นอย่างมาก ซึ่งในปีการศึกษา 2565 จึงได้ขยายผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Coding ทุกกลุ่มสาระ โดยได้กำหนดเป้าหมาย 1 หน่วยการเรียนรู้ต่อ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และผู้เรียนจะต้องมีการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาร้อยละ 80 ที่อยู่ในระดับคุณภาพดีและดีมาก ผลการดำเนินการการบริหารสถานศึกษา โดยการส่งเสริมการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Coding ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน ปรากฏว่า ทักษะการแก้ปัญหาของผู้เรียนโรงเรียนบ้านหัวคลอง ในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่อยู่ในระดับคุณภาพดีและดีมาก คิดเป็นร้อยละ 82.26 เป็นไปตามการบันทึกข้อตกลงในประเด็นท้าทายที่ให้ไว้กับต้นสังกัด